สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเมนูกล้วยหักมุกต้มค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากก็นำกล้วยหักมุกมาต้มน้ำธรรมดานี่แหละ ต้มประมาณ 20-30 นาที จากนั้นก็นำออกมาให้เย็น แล้วค่อยมาปอก เนื้อของเขาก็จะเหลืองสวยมาก เหลืองอร่ามเลย นอกจากเมนูปิ้งและต้มก็ยังอร่อยอีกด้วยนะคะ เพื่อนๆลองทำกินดู แต่ถ้าจะให้อร่อยกว่านี้ก็ต้องมีมะพร้าวอ่อนมาคลุกเหมือนกล้วยต้มทั่วไปนะคะ